การกลั่นเหมือนกับการผลิตน้ำตาลทรายขาวนะคะ
像我们的白糖这么精致，所以呢，它会保留好多营养素。
ดังนั้นแล้วจึงยังคงสารอาหารเอาไว้ได้มากมาย
这个主要是甘蔗当中的一些营养素，比如我们常说的一些矿物质、
ซึ่งสารอาหารที่สำคัญในอ้อยนี้
钙、铁，它的含量都比白糖要高，
อย่างเช่นว่าแร่ธาตุต่างๆทั้งเหล็กแล้วก็แคลเซียม
而且还会保留好多的维生素，比如说我们说的这个贝塔胡萝卜素
ก็จะมีสูงกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็ยังมีสารอาหารอื่นๆไว้ได้มากเช่นเดียวกัน
以及核黄素。大型的工厂我们是用机械化，
เช่นเบต้าแคโรทีนแล้วก็โรโบเฟลวินสำหรับในโรงงานขนาดใหญ่จะใช้เครื่องจักรที่ใส่อุณหภูมิเข้าไป
直接呢就是统一温度、统一这个原料，然后直接就用机械的方法，用电脑操控，跟咱们现在有一些小磨
อย่างอ้อยโดยมีการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ เป็นการทำความสะอาดอ้อยด้วยนะคะ
是精选的机器来制。
โดยสิ่งแรกก็คือวัตถุดิบจะต้องคุณภาพดีแล้วก็ได้ผ่านการ
首先这个原料要好，它经过精选。另外呢，精选原料以后，
ทำความสะอาดมาและหลังจากนั้นก็นำไปฆ่าเชื้อ
要清洗，去除细菌啊、病毒啊、杂质，给它压榨。
ต่อไปก็นำไปหีบซึ่งการหีบอ้อยนั้นก็จะมีขั้นตอนการทำที่ถูกต้องแล้วก็พิถีพิถัน
在压榨的时候呢，就比较充分，它不像这个机器，它会统一一道工序。
ช่วยให้คุณค่าของอาหารยังคงเอาไว้มาก
那么它在制作的时候就比较严谨，那么它的营养素就保留的比较好。
นอกจากนี้การเคี่ยวให้เป็นน้ำตาลนั้น
另外呢，它在熬糖的时候呢，这个工人的工艺非常重要，
แรงคนที่ใช้ก็สำคัญมากค่ะ คนที่ทำการเคี่ยวจะคอยสังเกตการเหนียวข้นของน้ำตาล
工人会根据这个糖色的变化来决定它的浓稠度，
และการปรับเปลี่ยนการเคี่ยว แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องก็จะเคี่ยวแบบสม่ำเสมอเท่านั้นเองนะคะ
所以呢，它掌控的也会比较好，不像咱们机器是统一的。
风光秀丽、层峦叠嶂的万峰林，
ทิวทัศน์ที่สวยงามของหุบเขานับร้อยยอดเขา
烟波浩渺、碧波万顷的万峰湖，
ทะเลหมอกลอยอยู่เหนือทะเลสาบ บรรยากาศที่เงียบสงบกับสายน้ำสีเขียวหยกไหลเอื่อย
清澈宁静、绿水温柔的南盘江，
นี่คือบรรยากาศที่งดงามของถิ่นกำเนิดน้ำตาลดำ
一派含情脉脉的云贵风情。
ดินแดนสวรรค์บนโลกมนุษย์แห่งนี้ก็คือ
正黑糖就出自这秀美的人间仙境。黔西南布依族苗族自治州
เมืองปาเจีย บนสภาพภูมิประเทศที่เป็นหุบเขาโอบล้อมด้วยทะเลสาบ
兴义市
พื้นดินเป็นดินปนทราย
八节镇。
จึงเหมาะที่สุดสำหรับการเพาะปลูกอ้อย
独特的亚热带河谷地形
สภาพอากาศก็มีความเหมาะสมอย่างยิ่ง
使当地形成肥大的沙质土壤，
อ้อยของที่นี่จึงมีคุณภาพดีมาก
为甘蔗提供了最佳的生长环境。
และมีความเกี่ยวพันกับการผลิตน้ำตาลทรายแดงมาอย่างยาวนาน
正是依托天然优势，这里的甘蔗种植和黑糖制作历史
หลายคนทราบดีว่า น้ำตาลทรายแดงเป็นอาหารบำรุงสุขภาพ
可追溯到大唐盛世，而偏僻的位置
แต่กรรมวิธีการผลิตน้ำตาลทรายแดงในปัจจุบันนั้น
和封闭的使历史在这里跨越时空般传承。
กลับทำให้สารอาหารที่มีประโยชน์ในน้ำตาลทรายแดง เปลี่ยนแปลงไปจากสมัยก่อนอย่างมาก
众所周知，红糖是滋补
อุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาลในปัจจุบัน
但现代工艺制糖关注于
ก็นิยมใช้กำมะถันและฟอสเฟตในการผลิต
反而将各种对人体有益的微量污染糖进行人工上糖。
ซึ่งจากกรรมวิธีนี้ ทำให้คุณค่าทางอาหารที่เคยมีในน้ำตาลดำในอดีต
然而，现代工艺需要使用硫磺、
ต้องสูญสลายไป
磷酸等化学物质，这就丧失了传统黑糖应有的滋补效用。而黑糖是古方熬制
เพราะน้ำตาลดำแบบโบราณ จะใช้แรงงานคนในการผลิต คุณค่าทางอาหารต่างๆก็จะยังคงอยู่ครบถ้วน
它完全忠于唐代生产工艺，
และถือว่า
利用手工熬制而成，
น้ำตาลดำที่ผลิตด้วยฝีมือ
最终形成内有明显斑状纹路的
และเรี่ยวแรงการเคี่ยวน้ำตาลของแรงงานคน
块状黑糖，打造出专注于传统的原生态糖果家。
นับเป็นอาหารบำรุงสุขภาพ ที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง
那么这种糖浆呢，对人体是有滋补作用的。
น้ำเชื่อมชนิดนี้จะช่วยบำรุงสุขภาพได้ดีมาก
它这个滋补作用呢，主要就是表现在比如说它的温和的补充作用，我们叫温补。
ที่เห็นได้ชัดก็คือ มันช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นหรือบางครั้งเวลาที่เรารู้สึกว่าอ่อนเพลีย
你比如说像对
เราก็สามารถใช้น้ำตาลชนิดนี้
一些这个身体比较虚弱的人，我们可以有这种
ช่วยบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะ และสำหรับผู้หญิงนั้น 女性来讲，比如说女性的产后和月经周期，
补养作用。那么对于ช่วงหลังคลอดบุตรหรือช่วงที่มี รอบเดือน
那么我们如果有点这个肚子痛啊，我们这个温补可以散痛的作用，可以缓解疼痛。
หากว่ามีอาการปวดท้อง เราก็จะดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้
那么对于小孩子来讲呢，他这个胃口不好，比如说胃不是很好，
และก็สำหรับเด็กๆที่ไม่ค่อยชอบทานข้าวหรือว่าทานยาก
吃东西比较少，
เราก็ใช้น้ำตาลทรายแดงช่วยกระตุ้นความอยากทานอาหาร
促进他的新陈代谢，然后能提高他的精力和体力。
ของเขาได้ด้วยค่ะ
那么对于老人来讲呢，吃红糖更好的效果就是补虚，能够让老人比较虚弱的身体
ส่วนผู้สูงอายุการทานน้ำตาลทรายแดงจะยิ่งให้ผลดี คือช่วยบำรุงกำลัง ช่วยฟื้นฟูร่างกายที่อ่อนแอของผู้สูงอายุได้
本草纲目》记载，
ตำรายาจีนบันทึกไว้ว่าน้ำตาลทรายมีคุณสมบัติช่วยให้ร่างกายอบอุ่น
砂糖性温，和脾中医认为
บำรุงตับม้ามและมดลูก
子宫走脾经，
ดังนั้นน้ำตาลทรายแดงจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับหญิงมีครรภ์และสตรีที่ต้องการบำรุงโลหิตด้วย
所以不管是孕产妇调理身体，还是女性滋肾气正黑糖，都是千古不变的最佳选择。
คนจีนโบราณเชื่อว่าธรรมชาติได้ประทานของแปรรูปต่างๆไว้ให้กับมนุษย์ไม่มากนัก
古代的中国人笃信自然，流传下来的工业加工糖并不多，
แต่สำหรับวิธีการเคี่ยวน้ำตาลทรายแดงแบบโบราณนั้น
而古法熬制的黑糖，
ก็มีมานับเป็นพันปีแล้ว
也就是正黑糖，却一直默默地传了1000 多年。
วัตถุดิบในการทำน้ำตาลดำก็คืออ้อย
黑糖的原料
และในการผลิตน้ำตาลทรายแดงแบบโบราณ
就是甘蔗，完全采用现成的
คนโบราณสมัยนั้น
工艺，
ยังไม่รู้จักการใช้หลักการทางเคมีในการผลิตน้ำตาล
不人为添加任何添加剂。下面我们赶紧去看看
ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปดูกันดีกว่าว่าคนโบราณเขาเคี่ยวอ้อยให้กลายมาเป็นน้ำตาลทรายแดงได้ยังไง
甘蔗是怎样变成黑糖吧。甘蔗属于热带农作物，
อ้อยเป็นพืชเขตร้อนสภาพอากาศมีผลต่อการเจริญเติบโตของอ้อยเป็นอย่างมาก
其生长范围受气候的影响很大，对光照时间和温度有比较高的要求。
อ้อยต้องการแสงแดดและอุณหภูมิที่สูง
我国的主要甘蔗
แหล่งปลูกอ้อยที่สำคัญของจีนจึงอยู่ที่บริเวณไต้หวันกวางสี
主要分布在台湾、广西、
ฝูเจี้ยน
福建、四川、
เสฉวน ยูนนาน
云南、
เจียงซีและกุ้ยโจวเป็นต้น
江西、贵州等地。您现在看到的这些甘蔗，
ตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือหมู่บ้านปาเจียวในเขตปกครองตนเองหลิงซีหนาน
是黔西南布依族苗族自治州兴义市八节镇。布依族的乡亲们
การเก็บเกี่ยวอ้อยของคนที่นี่จะมีความพิถีพิถันมาก
在砍甘蔗上，当地乡亲们也很讲究。
การตัดอ้อยก็จะต้องใช้เคียว โดยจะฟันบริเวณโคนต้นเพราะอ้อยส่วนที่อยู่ใกล้พื้นดินจะมีปริมาณน้ำตาลมากที่สุด
砍甘蔗需要重要的砍刀，砍的时候要轻轻因为甘蔗生长在土壤顶端，
เมื่อตัดอ้อยออกมาแล้วก็จะต้องตัดใบอ้อยทิ้ง
是整个甘蔗含糖量最高的地方。
หลังจากนั้นก็จะตัดให้อ้อยมีปลายแหลม
这样砍能提高出糖量。砍倒后的甘蔗还要削叶，
ใบที่ยอดต้นอ้อยจะมีความยาวมาก
最然后的甘蔗还要
ตรงข้อระหว่างลำต้นกับใบอ้อย
甘蔗的顶端叶子很长，
จะมีลักษณะเป็นปล้องรูปร่างคล้ายไข่ไก่
朝上生长，在叶子和甘蔗连接处
มีสีเหลืองอ่อน
有一节
ภาษาชาวบ้านจะเรียกส่วนนี้ว่าเหลืองไข่ไก่
像个鸡蛋，颜色呈淡黄色，
เวลาที่ตัดแต่งอ้อยก็จะต้องตัดต่ำลงมาจากส่วนของเหลืองไข่ไก่
当地人称之为鸡蛋黄。在砍的时候，就要从鸡蛋黄下面，
จะได้ปริมาณน้ำอ้อยจำนวนมาก
这样能保证
ก่อนที่จะนำอ้อยไปผ่านกรรมวิธีก็จะต้องมีการคัดเลือกอ้อย
出糖量。甘蔗加工前要进行严格的筛选，
โดยจะต้องเลือกอ้อยที่มีความสด
甘蔗一定要新鲜。
ซึ่งการดูความสดของอ้อยก็จะพิจารณาจากบริเวณรอยตัดของต้นอ้อย
判断甘蔗新鲜程度，可以通过
อ้อยที่สดจะมีรอยตัดที่เป็นสีเหลืองอ่อน
砍甘蔗的切面来判断。新鲜的甘蔗切面
ถ้ารอยตัดมีการเปลี่ยนสีหรือมีสีคล้ำหรือมีราอ้อยลำนั้นก็จะใช้ไม่ได้
呈淡黄色，如果切面有变色、发黑、发霉的甘蔗就不能用。古时候，
ในสมัยโบราณการคั้นน้ำอ้อยจะใช้วัวในการหมุนหีบอ้อย
甘蔗榨汁是用水牛挖木碾来进行，
ซึ่งปกติจะทำด้วยไม้
通过磨碾的碾压，
ต่อมาเมื่อมีความเจริญก้าวหน้าขึ้น
将甘蔗压出。
จึงได้มีการเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหีบอ้อยไฟฟ้าแทนแรงงานวัว
随着社会的进步，目前已经用小型电机来代替牛
ลำอ้อยนั้นจะไม่มีการทำความสะอาดก่อน
甘蔗。甘蔗是不定
เพราะคนโบราณเชื่อว่าฝ้าสีขาวๆที่ผิวอ้อยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับระบบภายในของผู้หญิง
古代人认为甘蔗表面的白霜是天地精华，对妇科有很大的好处。
ซึ่งทางการแพทย์ในปัจจุบัน
而这种传统
ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันอุดมไปด้วยแอลกอฮอล์จึงมีคุณสมบัติทางยาที่สูงมาก
也被现代医学证实，其中含有28 烷醇，有很高的药用价值。
同时它含有生物体的重要物质磷。
และในขณะเดียวกัน ก็ยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญอีกด้วย
甘蔗首先经过输蔗槽进入撕裂机，
ขั้นตอนแรกเราจะต้องนำอ้อยเข้าไปยังเครื่องฉีกอ้อย
输蔗槽将甘蔗运送到撕裂机里。
จะเห็นว่าอ้อยที่เข้าไปเป็นท่อนๆเมื่อสักครู่
看，
ตอนนี้มันได้กลายมาเป็นเส้นฝอยๆไปซะแล้ว
刚才一根根的甘蔗，现在已经被撕裂成丝状了。甘蔗进入撕裂机后，
เมื่ออ้อยเข้าสู่เครื่องฉีกอ้อยแล้ว
自行进入后面的榨机
ต่อไปก็จะสู่เครื่องคั้นน้ำอ้อย
进行连续的压榨，
บีบเอาน้ำหวานจากอ้อยออกมา
将甘蔗中的糖分
ซึ่งจะทำการคั้นน้ำประมาณ 3-4 ครั้ง
经过3 到4次的压榨，
น้ำอ้อยที่คั้นออกมาจะมีชานอ้อยติดมาด้วย
已经将甘蔗中的糖分最大限度的
ดังนั้นเพื่อไม่ให้มีสิ่งเจือปนในน้ำอ้อย
压榨成的甘蔗汁中
ปกติ ก็จะใช้ตะแกรงขนาดต่างๆ
加有甘蔗渣。为了去除甘蔗汁里面的杂质，一般采用
กรองชานอ้อยออกมา ในขณะที่น้ำอ้อยไหลลงมาพร้อมกับชานอ้อย
不锈钢筛网和铁筛进行过滤。
ชานอ้อยก็จะติดอยู่ที่ด้านบนของตะแกรง
当甘蔗汁流经去筛的时候，
ไม่สามารถลอดผ่านช่องเล็กๆออกมาได้
甘蔗汁会顺着筛网的小孔往下流，残留的甘蔗渣就会留在筛网上。
ต่อจากนั้น น้ำอ้อยที่ถูกคั้นออกมาก็จะไหลไปยังบ่อพักน้ำอ้อย
甘蔗汁经过过滤后，
ซึ่งในนั้นจะมียีสต์อยู่เป็นจำนวนมาก
会流到蔗汁存放池。由于甘蔗汁中存在大量的酵母菌，
ดังนั้นจึงมีฟองอากาศเกิดขึ้นอยู่บนผิวหน้าของน้ำอ้อย
所以在存放的时候，甘蔗汁的表面会有一层白沫。
กรรมวิธีต่อไปก็คือ
甘蔗汁准备好了，就可以开始熬制了。
เมื่อเตรียมน้ำอ้อยเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเริ่มการเคี่ยว
熬制黑糖的主要设备是连环锅以及与之配套的香灶。
อุปกรณ์สำหรับการเคี่ยวน้ำตาลดำที่สำคัญก็คือกระทะใบใหญ่และเตา
连环锅是一连串的锅，
กระทะที่ใช้นั้นจะเป็นชุดกระทะหลายๆใบ
这些锅从灶口到灶尾
เรียงกันบนเตา ที่มีช่องสำหรับวางกระทะด้วยระดับที่เสมอกัน
直线排列，配合连环锅使用的直风枪灶，
โดยจะออกแบบให้มีการควบคุมลมได้ดี
是整个制糖的核心。蔗渣的入口主要控制灶膛的进风量，
เพื่อให้เปลวไฟภายในเตา มีความสม่ำเสมอ
目的是为了使入风口的入风量保持相对稳定，
และไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำตาลดำ
否则会引起灶膛内的火苗抖动，影响糖的质量。
การควบคุมเปลวไฟในการเคี่ยว
烧火是熬糖的首要工序。
ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกๆที่นับว่ามีความสำคัญ
由于原料的限制，熬糖的时间一般从每年11月底开始
เนื่องจากว่า วัตถุดิบมีจำกัด
到第二年4 月结束，
และเวลาในการเคี่ยวโดยปกติ
所以熬糖的时候
จะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนของทุกปีไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
火不能灭，一直要燃烧到熬糖结束。
นับเป็นเวลา 4 เดือน
烧火用的原料有两种，
ดังนั้นในช่วงเวลาที่ทำการเคี่ยวจะปล่อยให้ไฟดับไม่ได้เลย
一种是蔗渣，一种是煤，两种原料要同时使用。
จะต้องจุดไฟอยู่ตลอดจนกว่าจะครบกำหนดเวลาในการเคี่ยวน้ำตาล
蔗渣是为了使入风口的入风量保持相对稳定，
เชื้อเพลิงที่ใช้ในการเคี่ยวน้ำตาลจะมีอยู่2อย่าง
以免引起灶膛内的火苗抖动，影响糖的质量。
อย่างแรกคือชานอ้อย อีกอย่างก็คือถ่าน โดยจะใช้เชื้อเพลิงทั้งสองชนิดนี้พร้อมกัน
喂煤的师傅有个基本的要求：勤加煤，快关门，
ชานอ้อยจะใช้เพื่อควบคุมแรงลม
看着糖锅发炉灰。也就是说，
ที่จะพัดเข้ามาในเตา
煤要分成
ช่วยให้เปลวไฟในเตามีความนิ่ง
多次添加，晴天少添，
และไม่ส่งผลกระทบต่อน้ำตาลดำ
会使煤的燃烧均匀，火苗的大小波动不大，
สำหรับถ่านนั้นมีความจำเป็นสำหรับไฟที่ใช้ในการเคี่ยวน้ำตาล
锅底受热才会均匀。点着火后，就可以开始熬制甘蔗汁了。
และจะต้องคอยเติมถ่านนี้อยู่เสมอ โดยในการเติมปริมาณถ่านแต่ละครั้ง
熬制时通常的要求是大火开泡，
จะต้องดูให้ไฟมีระดับความร้อนที่เฉลี่ยใกล้เคียงกัน
小火品泡，猛火蒸发，
และเปลวไฟจะต้องไม่แรงมาก
微火出糖。大火开泡
ทำให้ก้นกระทะได้รับความร้อนสม่ำเสมอกัน
就是要求甘蔗汁要在最短的时间内烧开。
首先用泵
หลังจากที่จุดไฟแล้ว
将盛放在甘蔗池里的甘蔗汁抽到第一口锅中，
ก็จะเริ่มทำการเคี่ยวน้ำอ้อย ไฟที่ใช้ในการเคี่ยวปกติจะเริ่มจากไฟแรงมีฟองอากาศเดือด
然后将甘蔗汁煮沸。虽然经过了过滤，
ไฟอ่อน
但是甘蔗汁中的气泡
ฟองอากาศเบาๆ ไฟแรงจนระเหยเป็นไอ
和残余杂质还是不可避免的。
และไฟหรี่ๆจนเป็นเกล็ดน้ำตาล
沸腾的水会产生大量的气泡，
ไฟแรงมีฟองอากาศเดือดจะใช้ตอนที่เคี่ยวน้ำอ้อย
气泡由于表面张力的作用，
โดยจะใช้เวลาไม่นานนัก
会把杂质从液体带到表面来。
อันดับแรกจะต้องนำน้ำอ้อยที่เก็บไว้ในถังเทลงไปในกระทะใบแรก
大量带有杂质的气泡会浮在甘蔗汁表面，
จากนั้นก็ต้มน้ำอ้อยจนเดือด
这个过程就是开泡。当甘蔗汁中的残留杂质浮到甘蔗汁表面后，
และแม้ว่าจะผ่านการกรองมาแล้วแต่ก็ยังมีชานอ้อยหลงติดอยู่ในน้ำอ้อย
需要人工把漂浮在甘蔗汁表面的杂质去除掉。这个过程
แต่ฟองอากาศเดือดๆจากน้ำอ้อยก็จะช่วยไล่ชานออก
就是
ให้ลอยขึ้นมาข้างบนได้
泡。熬制黑糖需要将撇泡后的甘蔗汁
ในขั้นตอนของการต้มเดือดนี้
从第一口锅
ถ้าหากมีชานอ้อยลอยขึ้นมาบริเวณผิวของน้ำอ้อย
依次舀到最后一口锅，也称之为赶水。
คนที่เคี่ยวน้ำตาลก็จะต้องคอยตักชานอ้อยที่ลอยมาออกไป
等到22 口锅熬完后，糖就熬成了。赶水其实就是最高级明火蒸发的过程。
ขั้นตอนต่อไปก็จะตักน้ำอ้อยที่เคี่ยวในกระทะแรกเรียบร้อยแล้ว
赶水时一定要把一口锅底的甘蔗汁彻底舀尽后，
ใส่ในกระทะใบต่อไป และทำไปเรื่อยๆจนถึงกระทะใบสุดท้าย
才能把上一口锅的甘蔗汁舀出来，
เมื่อมาถึงกระทะใบที่ 22ซึ่งเป็นกระทะใบสุดท้าย
不能留余汁。从第一口锅开始熬制的
น้ำตาลก็จะเริ่มเคี่ยวได้ที่แล้วซึ่งระหว่างขั้นตอนนั้นก็จะต้องตักน้ำตาลจากแต่ละกระทะออกมาจนหมด
就是甘蔗汁。在赶水的过程中，不允许加水或者是其他添加剂，以便更好的保存糖的浓度。
ไม่ให้เหลือไว้ จากน้ำอ้อยในกระทะใบแรกเมื่อตักออกมาเรื่อยๆ
一般赶水的时间和火候
ก็จะเริ่มมีความข้นและหนืดมากขึ้นเรื่อยๆ
都有经验丰富的熬糖师傅来决定。
โดยระหว่างขั้นตอนนี้ก็จะไม่มีการเติมน้ำหรืออะไรลงไปในกระทะเลย
在赶水的过程中，甘蔗汁中的水分慢慢蒸发，
ซึ่งผู้ที่จะเคี่ยวน้ำตาลในขั้นตอนนี้ได้
渐渐熬成了糖水。
จะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงมาก
经过20 口锅的熬制，
และจะต้องรู้ว่าความเข้มข้นของน้ำตาลเป็นอย่างไรต้องใช้ไฟแรงแค่ไหน
当甘蔗汁赶到最后两口锅时，就到了微
และใช้เวลาในการเคี่ยวนานเท่าไหร่
糖的时候了。
จากนั้นน้ำอ้อยก็จะ
此时的糖水浓度很高，
ค่อยๆข้น
需要连续不断的搅拌。
และหนืดมากขึ้น
搅拌的过程又称之为
เมื่อผ่านการเคี่ยวมาได้ประมาณ
摇瓢。
20 กระทะ
摇瓢顾名思义，
ก็จะเหลือเพียง 2 กระทะสุดท้าย
就是用糖瓢在糖锅内
ซึ่งจะเป็นการเคี่ยวให้เป็นน้ำตาลแล้ว
摇动。
น้ำตาลในตอนนี้จะมีความข้นมาก
糖瓢在糖锅中摇动的轨迹
ต้องคนน้ำตาลอยู่ตลอดเวลา
是一个椭圆形，
การเคี่ยวขั้นตอนนี้จะคนให้น้ำตาลในหม้อมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาโดยจะคนเป็นรูปวงกลมซึ่งจะช่วยให้น้ำตาลในกระทะได้รับความร้อนอย่างสม่ำเสมอกัน
这样能够将糖搅拌得很均匀。摇瓢也一定要摇到底，否则就糖在锅内无法搅动，
และการคนจะต้องคนให้ถึงก้นกระทะ
造成糖的质量不好，
มิฉะนั้นน้ำตาลที่อยู่ก้นกระทะก็จะติดกระทะทำให้ได้น้ำตาลออกมาไม่ดีแถมยังจะไหม้อีกด้วย
容易烧焦。当最后两口锅的糖水分蒸发，糖浓缩到一定程度，
ในระหว่างการเคี่ยวให้เป็นน้ำตาลนั้นน้ำตาลจะมีความหนืดมาก
糖面上开始起小泡，颜色变成
บนผิวหน้าก็จะเริ่มมีฟองอากาศเล็กๆสีของน้ำตาลก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง
褐红色，糖水浓稠，就不再需要熬制了。此时要用舀瓢
น้ำเชื่อมมีความหนืดจากนั้นก็จะตักน้ำตาลนี้ใส่ลงไปในกระทะก้นแบน
将熬好的糖水快速舀到凉盆中进行自然冷却。
เพื่อให้มันเย็นลง โดยที่น้ำตาลที่ได้มานี้จะไม่นำไปเคี่ยวไฟต่อ
出锅后的糖要放置在凉盆中，
แต่จะกวนอยู่ในกระทะก้นแบนอย่างสม่ำเสมอ
但是不要静置，静置会使糖的表面和内部的温度不均匀，表面结块。
ไม่ให้ผิวหน้าจับตัวกัน ในขั้นตอนนี้จะคนน้ำตาลที่ได้ไปเรื่อยๆ
此时需要打耙子了。
จนกว่าน้ำตาลจะเหนียวและแตกเป็นเม็ดทราย
打耙子的作用就是刺激糖结晶，
การกวนน้ำตาลนี้จะมีผลโดยตรงกับน้ำตาล
也就是通常说的起渣。
ทั้งในเรื่องของคุณภาพ
打耙子的好坏会直接影响到最后糖的质量和口感。如果没有打好，
และรสชาติของน้ำตาลอีกด้วย อุปกรณ์ที่ใช้ในการกวนในขั้นตอนนี้
前面的努力就会功亏一篑。
จะเป็นอุปกรณ์เหล็กที่มีลักษณะเป็นแผ่นแบน
耙子是用一个横着的铁板
มีด้ามจับ
装一个手柄，
ซึ่งจะช่วยให้มันมีหน้าสัมผัสกับกระทะแบนได้ดี
这样的设计能够使耙子和凉盆完全接触。
ในการกวนน้ำตาลก็จะต้องกวนให้ทั่วทุกส่วนทุกมุมของกระทะให้สม่ำเสมอกัน
打耙子的时候，凉盆的每一个角落都要打到，打的时候一定要均匀。
放桶
และเมื่อกวนกันได้สักระยะหนึ่ง
是熬糖的最后一道工序。当耙子打得差不多了，
น้ำตาลก็จะเริ่มจับเป็นเม็ด
糖处于即将凝固还没有粘合状态，
ซึ่งในตอนนี้ ก็จะกวาดน้ำตาลใส่ลงไปในถัง
就要把糖放入桶中，
ก่อนที่มันจะจับเป็นเม็ด
以便下一步浇筑成型。在贵州，以前的黑糖都是作为贡品，
ในสมัยก่อนที่เมืองกุ้ยโจวน้ำตาลดำถือเป็นเครื่องบรรณาการและเพื่อความสะดวกในการขนส่ง
为了方便运输，一般是做成了大砖形，
จึงทำน้ำตาลดำให้เป็นแท่งเหมือนก้อนอิฐ
类似修筑长城的条石，
คล้ายกับก้อนอิฐที่ใช้สร้างกำแพงเมืองจีน
一块的重量在40 公斤左右。
โดยมีขนาดก้อนละประมาณ 40 กิโลกรัม
而砖形糖块也一直沿用到现在。
ซึ่งก้อนน้ำตาลแบบนี้ก็ยังคงมีใช้อยู่ในปัจจุบัน
糖汁熬好后还要成型，
น้ำตาลที่เคี่ยวเสร็จแล้วจะถูกนำมาเทในแบบพิมพ์
黑糖的成型过程被称之为泡糖，
เพื่อให้ขึ้นรูปเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
就是将糖土里的糖
น้ำตาลดำที่ได้ออกมาจะมีลักษณะคล้ายก้อนดินทรายที่จะมีลายเป็นชั้นๆ
浇注到糖浆中。黑糖也称之为砂糖，
การจะดูว่าเป็นน้ำตาลที่ดีหรือไม่นั้นก็จะดูได้จากการใช้มือบิก้อนน้ำตาลดู
就是因为黑糖内部呈现粗砂的条纹。
และพิจารณาลายเส้นที่สม่ำเสมอกัน
在判断糖的好坏，也看砂的程度，
และมีลักษณะเป็นเม็ดหยาบชัดเจน
可以用手掰开一块糖，
โดยใช้เกณฑ์ดูตามเส้นสีแดง
要看到明显的砂纹，
และเส้นสีเหลืองนี้เป็นมาตรฐาน
砂纹层次较均匀，有明显的粗糙感。
ขณะเดียวกันก็จะดูมาตรฐานในเรื่องอื่นๆด้วยเช่น
从感官上来看，通常以红心、
ต้องไม่มีสิ่งเจือปนมีกลิ่นหอม
黄道为标准。
รสนุ่มลิ้นรูปร่างสมบูรณ์เป็นต้น
同时还要有其他的常见标准：无杂质、
จึงจะนับว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีของน้ำตาลทราย
口感细腻、香气浓郁、造型完整等。
咱们一般古法出来的红糖呢，实际上可能大家都没有见过，它是一种砖土状的很硬的
ปกติแล้วน้ำตาลทรายแดงที่ได้จากการผลิตแบบโบราณ ก็จะมีลักษณะเหมือนก้อนอิฐนะคะเป็นก้อนแข็งๆ
一个砖块。这种呢，它保留的营养素会更加完全，
ซึ่งจะคงคุณค่าอาหารไว้ได้มากเลยนะคะและเวลาที่เราจะ
就更充分一些。然后我们在使用的时候呢，可能再把它研磨成粉，加工成小的块状，这样的话就可以使用了。
นำไปใช้เนี่ย เราก็จะนำไปบดให้เป็นผงหรือว่าเป็นเม็ด เล็กๆ แล้วก็สารอาหารในน้ำตาลแบบนี้มันจะดีมากๆเลยค่ะก็ดีกว่าน้ำตาลทรายที่เราตักใช้เป็นช้อนๆ
这种它的营养成分是好的，好于那种我们普通的那种一勺一勺挖的砂糖。然后呢，再经过细加工以后，把它磨成粉，就是黏糊糊的那种比较粉状的。
ซึ่งแบบนั้นจะใช้กรรมวิธีทางเคมี ทำความสะอาด
然后你再给它洗涤精加工，才能变成砂糖。
แล้วก็ฟอกสีจนได้มาเป็นน้ำตาลทรายสีขาว
然后再给它脱色处理，就变成那种黄糖了。
ก็ทำแบบนั้นก็ไม่ค่อยดีต่อร่างกายเรานะคะ
与现代红糖相比，
เมื่อเปรียบเทียบน้ำตาลดำกับน้ำตาลทรายแดง
黑糖无论是产区还是产量
แบบที่ผลิตอย่างในปัจจุบัน
都要相对弱一些。
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนแหล่งผลิตปริมาณที่ผลิตได้หรือปริมาณการขายในท้องตลาด
在市场和竞争对手的双重挤压下，混黑糖的传统工艺已经濒临失传。
น้ำตาลดำจะเทียบอะไรกับน้ำตาลทรายแดงไม่ได้เลย
然而，在贵州少数民族地区，
เพราะน้ำตาลดำใช้วิธีการผลิตแบบโบราณ
依然有一群淳朴的劳动人民，
ซึ่งให้ปริมาณการผลิตที่น้อยมาก
默默地守护着
และหาคนทำได้ไม่มากแล้ว
这千古流传下来的老工艺。
แต่ก็ยังดีว่าที่กุ้ยโจวยังมีคนใช้แรงงานผลิตน้ำตาลดำเช่นนี้
True Vision Group เปิดแพ็กเกจใหม่เพิ่มช่องสำหรับทุกท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพิ่มช่องรายการชั้นนำ คมชัดสมจริงทุกประเภทรายการ ช่องกีฬาแบบ HD ชัดสะใจ 15 ช่อง ช่องภาพยนตร์และซีรีส์ดังแบบ HD 12 ช่อง ช่องสารคดี ช่องเด็ก และช่องข่าวแบบ HD 10 ช่อง ช่องบันเทิงจากทั่วทุกมุมโลกแบบ HD 14 ช่อง วันนี้ True Vision Group เพิ่ม HD คมชัดสูงสุด 50 ช่อง มากที่สุดในประเทศไทย พร้อมช่องคุณภาพรวม 180 ช่อง รับชมสูงสุดที่ New Platinum HD ชม HD 50 ช่อง รวมกับช่องคุณภาพเป็น 177 ช่อง ถ้าวันนี้คุณยังไม่เห็นช่องดีๆ เหล่านี้แล้วก็รีบติดต่อรับแพ็กเกจใหม่ ทำเองได้เลยทันทีแค่คลิกไปที่ www.truevisionsgroup.com หรือโทรเบอร์ใหม่ 02 725 2727 ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
อยู่
98%的人没有吃过真正的红糖。
มีคนกว่า 98% ที่ไม่เคยกินน้ำตาลทรายแดงแท้ๆน้ำตาลทรายแดงที่พูดถึงนี้ก็คือน้ำตาลทรายที่มีคนเก่าคนแก่ของจีนเรียกว่าน้ำตาลดำ
所谓真正的红糖，是老人们口中说的老红糖，也称之为黑糖。
การเติบโตของอุตสาหกรรมที่มีขึ้นตลอดช่วง 30 ปีมานี้
近30年的工业化盛行，使市面上的红糖早已失去原有的面貌。
ทำให้โฉมหน้าที่แท้จริงของน้ำตาลทรายแดงเลือนหายไป
现在所能看到的红糖，多少都是添加了化学成分，其中包括抗结剂、硫磺、
น้ำตาลทรายแดงที่พบเห็นในปัจจุบันส่วนใหญ่ ก็จะได้มาจากส่วนผสมทางเคมีซึ่งมีทั้งสารกันบูดกำมะถัน
磷酸、
ฟอสเฟต
防腐剂、
และแต่งสี
色素等等。
ส่วนน้ำตาลดำที่เรากล่าวถึงเป็นน้ำตาลที่ได้จากการใช้แรงงานคน
而我们所说的黑糖是传统手工工艺，没有任何化学成分。
และไม่มีสารเคมีเจือปน
很多老人吃到嘴里面
ผู้สูงอายุหลายคนที่ได้ทานแล้วก็จะนึกถึงรสชาติที่เคยทานในวัยเยาว์
就说是小时候吃过的那种味道。
และต่อไปนี้เราจะขอเปิดเผยความลับของน้ำตาลดำ
接下来跟着八倍的别吃一起揭开黑糖的秘密。
น้ำตาลทรายแดงมีวิธีการทำหลายแบบ เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงนั้นได้ผ่านความร้อนสูงมาด้วย ก็คือว่าตอนแรกจะล้างอ้อยให้สะอาดก่อน แล้วก็กำจัดสิ่งแปลกปลอมนั้นออกไป ต่อจากนั้นก็นำไปหีบเอาน้ำอ้อยออกมาค่ะ แล้วก็นำไปเคี่ยว เคี่ยวเสร็จแล้วก็นำไปผ่านขั้นตอนที่ทำให้น้ำระเหย แล้วก็ทำออกมาเป็นเม็ดน้ำตาลนะคะ อย่างเช่นว่าทำให้มันจับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็จะออกมาเป็นก้อนน้ำตาลที่มีสีต่างๆกัน โดยที่จะกำจัดน้ำออกมาได้มากเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับแรงงานการเคี่ยวน้ำตาล และเมื่อผ่านขั้นตอนต่างๆ พวกนี้ไปเรียบร้อย เราจะได้น้ำตาลแดงออกมา ซึ่งเป็นน้ำตาลที่มีคุณภาพดีนำไปใช้ในครัวเรือนได้ อย่างเช่นไม่ว่าเราจะทำน้ำแกงหรือว่าผัดผัก หรือว่าทำเค้กน้ำตาลทรายแดงก็จะไม่เปลี่ยนคุณลักษณะไปมาก ไม่เหมือนกับพวกสารให้ความหวานหรือว่าสารอย่างอื่นที่ไม่ค่อยจะทนต่ออุณหภูมิสูงๆ ซึ่งมันจะกลายเป็นสารที่ทำให้เกิดโทษต่อร่างกายของเรา
เราก็ได้ทราบกันมาแล้วนะครับว่าน้ำตาลดำนั้นมีคุณค่าทางอาหารสูงมากครับ วันนี้ก็เลยได้เชิญเชฟท่านหนึ่งเพื่อมาสาธิตการนำน้ำตาลดำมาปรุงอาหารแสนอร่อยนั่นเองนะครับ จะเป็นเมนูอะไรนั้นมาพบกับเชฟของเราสวัสดีครับเชฟฟู่ครับ
สวัสดีครับ
ผมได้เตรียมน้ำตาลดำมาแล้วครับทราบว่าน้ำตาลดำที่มีใช้นั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเช่นคุณแม่หลังคลอดบุตรจะใช้น้ำตาลดำในการต้มโจ๊กอีกด้วยนะครับมีมานานแล้วจริงไหมล่ะครับแบบนั้นน่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ ช่วยบำรุงดีนะครับ
อ๋อแล้ววันนี้มีเมนูพิเศษอะไรมาแนะนำให้กับเราบ้างล่ะครับเชฟครับว่าไงครับ
คือวันนี้เราจะใช้น้ำตาลดำทำพุดดิ้งนะครับ
อ๋อ โอ้พุดดิ้ง
นี่นะครับเราจะทำ
น้ำตาลดำอ๋อพุดดิ้งน้ำตาลดำเหรอครับเหมือนกับพุดดิ้งที่เราทานที่มันดึงๆใช่หรือเปล่าล่ะครับ
ดูว่าเป็นยังไงบ้าง เออใช่เลยครับใช่ใช่ใช่ข้างล่างจะนุ่มๆเย็นๆเป็นแบบเป็นวุ้นนะครับ
อ๋อเหมือนกับวุ้นเลยนะครับ
ส่วนข้างบนจะราดน้ำเชื่อมด้วย
ก็
อ่า
จะได้ความรู้สึกหวานหวานเย็นๆด้วยใช่ไหมครับแล้วก็คุณค่าทางอาหารจากน้ำตาลดำก็เต็มเปี่ยมเลยนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลชนิดอื่นนะครับได้รสชาติที่ดั้งเดิมเลยทีเดียวนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ ครับ แค่ใช้น้ำตาลดำอย่างเดียวครับ
งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับนี่น้ำตาลดำแล้วก็มีงาด้วยแล้วนี่ก็อะไรครับเนี่ยอันนี้ครับผงวุ้นนะครับ
ครับ น้ำตาลดำงาผงวุ้นนะครับ
แล้วก็เป็นส่วนผสมที่สำคัญสำหรับเมนูนี้นะครับ
ครับเราจะใส่น้ำลงไปก่อนพอร้อนเราก็ใส่ผงวุ้นลงไป
อ๋อครับครับใส่ลงไปเลยนะครับผงวุ้นนะครับ
ครับ
โอ้ต้องให้ร้อนด้วยนะครับ
คนครับ อ่า พอละลายหมดแล้วเราก็เทใส่ภาชนะแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นลงนะครับ
ครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามันเย็นแล้วแล้วก็จับตัวกันเป็นวุ้นแล้วด้วยนะครับ ถ้าเป็นสีดำก็จะเหมือนกับเฉาก๊วยเลยทีเดียวนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นที่ด้านล่างนะครับแล้วก็รสชาติที่สำคัญของเมนูนี้ก็คือน้ำตาลดำนั่นเองนะครับ
ครับ อ๋อครับ ครับใช่ครับ ครับครับ
นี่เราก็ได้เตรียมน้ำตาลดำมาแล้วนะครับต่อไปเชฟเราจะทำอะไรดีนะครับใส่น้ำร้อนลงไป
อ๋อเราก็จะละลายน้ำตาลดำไงครับ
ครับที่จริงแล้วเวลาที่เราทำอะไรทานที่บ้านเนี่ยอย่างพวกน้ำเก๊กฮวยเราก็ใช้น้ำตาลดำต้มกับน้ำแล้วก็ใส่ดอกเก๊กฮวยลงไปก็ได้นะครับลักษณะก็คล้ายกับเมนูนี้เหมือนกันนะครับ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้เราจะละลายน้ำตาลดำลงไปครับ
คนใส่ลงไปก่อนนะครับนะใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
ครับใช่ถูกต้องครับขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องใส่อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมเลยใช่ไหมครับไม่ต้องเลยนะ
อ๋อไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องเลยครับ
ก็แค่ใส่มันลงไปในน้ำที่กำลังร้อนอยู่เท่านั้นเองนะครับ
ครับ เมนูนี้เราแค่ใช้น้ำตาลละลายลงไปเท่านั้นเองละครับ
คือตอนนี้จะเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยละลายแล้วก็เริ่มจะเดือดแล้วก็นานพอแล้วครับต้องใช้เวลา
ครับครับใช่ เราต้องเคี่ยวให้น้ำตาลเดือดและข้นนิดนึง
ต้องให้เข้มข้นด้วยนะครับ ทำเหมือนกับน้ำผึ้งเลยนะครับ
ทำเป็นน้ำเชื่อมราดลงไปครับ
สามารถจะราดลงไปได้ไหมครับราดลงไปเลยนะครับ
ครับ ต้องรอนิดนึงนะครับรอให้มัน้เย็นลงหน่อยนึงนะครับ
โอ อ๋อต้องให้เย็นด้วยนะครับต้องให้เย็นด้วยนะครับ
ครับ คือพอมันเย็นเราจะใส่ลงบนส่วนของชั้นล่างนี่แหละครับ
อ๋อต้องบอกว่าตอนนี้เราก็รอให้น้ำตาลดำที่เราเคี่ยวจนเดือดเย็นตัวลงซะก่อนนะครับ
นี่ได้แล้วครับเย็นลงประมาณนี้แล้วครับเนี่ย
ครับทีนี้ก็ทิ้งไว้สัก10 กว่านาทีก็ได้ใช่ไหมครับ
ทิ้งไว้สัก 1 <laughs> นาทีเท่านั้นนะครับ
อ๋อ1 นาทีเองเหรอครับนึกว่า 10 นาทีนะครับ
<laughs> ครับครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ปล่อยให้มันเย็นลงอีกหน่อยนึง
ทีนี้ก็ปล่อยให้เย็นนะครับตอนที่มันเย็นลงแล้วมันก็จะไม่ทำให้ส่วนที่อยู่เปลี่ยนไปนะครับที่ด้านล่างไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
ครับครับครับแล้วราดลงไปนะครับนี่
นี่ครับได้แล้วแบบนี้นะครับโอ้ดีจังเลยครับ
ครับ
โอ้ทีนี้ก็ใช้ส่วนของวุ้นก็จะมีความเป็นธรรมชาติในน้ำตาลดำก็มีคุณค่าทางอาหารมากมายด้วยนะครับ อ๋อนี่ไปใส่ที่วุ้นนะครับนี่ครับดูสิครับ
แล้วเรายังใช้งาที่คั่วสุกแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีความหอมโรยลงไปข้างบนนะครับเนี่ย
โรยงา ครับ ครับครับ โรยลงไปเลยนะครับแล้วก็ต้องโรยงาด้วยนะครับ
นี่โรยลงแบบนี้แหละครับนี่
เอาละครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเมนูง่ายๆที่เชฟได้สาธิตให้เราชมในวันนี้นะครับต้องบอกว่าหอมมากเลยครับเป็นขนมที่ออกมาในสไตล์จีนๆเหมือนขนมในยุคโบราณที่ฮ่องเต้และราชวงศ์ได้เสวยบำรุงร่างกายส่วนเราก็สามารถจะทำทานเองที่บ้านได้อย่างง่ายๆก็ว่าได้นะครับดีจริงๆเลยนะครับก็น้ำตาลดำเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างมากครับ
ปกติเมื่อถึงช่วงฤดูร้อนส่วนมากก็มักจะเป็นร้อนในกันใช่ไหมล่ะคะความจริงแล้วก็เป็นเพราะว่าระบบย่อยอาหารของเรานะมันขี้เกียจเหมือนกับคนเราได้เหมือนกันดังนั้นมันจึงย่อยอาหารได้ช้ามากนะคะเราก็เลยจะกระตุ้นระบบการย่อยอาหารด้วยการทานอาหารที่มีไฟเบอร์มากๆในช่วงฤดูร้อน อย่างในช่วงฤดูหนาวนี่ก็จะมีอาหารที่อุดมด้วยไฟเบอร์ให้ทานมากมาย หากว่าเราทานมากๆก็จะรู้สึกว่าเบื่อรสชาติมันและไม่ค่อยเจริญอาหาร แต่ถ้าหากว่าเราเติมน้ำตาลทรายแดงลงไป ก็จะช่วยให้เกิดความอยากทานอาหารประเภทที่มีไฟเบอร์พวกนี้ได้มากขึ้น ก็จะรู้สึกว่าสบายตัว แถมยังได้รสอร่อยอีกด้วย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงก็ยังมีสรรพคุณถอนพิษได้อีกด้วยนะคะ ช่วยลดการกระจายของเซลล์ผิวสีที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยคล้ำไป ดังนั้นแล้วหากว่าเราได้ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปในอาหารด้วย ก็จะช่วยทั้งขับพิษและยังได้อาหารที่มีรสชาติอร่อยไปพร้อมกันด้วยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆเลยนะคะ อยากให้ทานกัน
คุณผู้ชมหลายท่านคงจะคิดว่าน้ำตาลดำช่วยบำรุงสุขภาพขนาดนี้น่าจะมีเมนูมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าน่าจะมีเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับเราก็เลยจะขอให้เชฟเนี่ยแนะนำเมนูน้ำตาลดำให้เราอีกสักเมนูหนึ่งจะได้ไหมครับ
เมนูต่อไปคือคัสตาร์ดน้ำตาลดำนะครับ
ก็มีไข่ไก่มีผงคัสตาร์ดแล้วก็มีน้ำตาลดำด้วยนะครับเห็นส่วนผสมแล้วรับรองว่าน่าทานแน่นอนเลยครับตรงนี้ก็มีน้ำผึ้งอีกด้วยนะครับน้ำผึ้งอยู่นี่ครับ
ครับน้ำผึ้งครับ
ครับมานอกจากน้ำผึ้งแล้วก็ยังมีนมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีทั้งไข่ไก่แล้วก็นมสดด้วยขั้นตอนแรกจะต้องทำยังไงครับ
ขั้นแรกครับ เราก็ตั้งน้ำร้อนก่อนนะครับ
ครับตั้งน้ำร้อนก่อนนะครับ
จากนั้นก็ เราละลายน้ำตาลดำนะครับ
ครับ ถ้าเรามองดูน้ำตาลดำตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันต่างจากน้ำตาลทรายทั่วไปนะครับซึ่งมันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับส่วนน้ำตาลดำก็จะ
ครับครับ
จับเป็นก้อนๆแล้วเราก็จะกะปริมาณมันยังไงล่ะครับเนี่ยตอนนี้
คือเราจะใช้ปริมาณน้ำตาลตามความชอบของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ
อ๋อแล้ววิธีการละลายน้ำตาลดำก็ง่ายมากนะครับเห็นเชฟใส่ลงไปในน้ำร้อนแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราจะใส่ผงคัสตาร์ดลงไปครับ
อ๋อ นี่เป็นขนมแบบฝรั่งนะครับใส่อัตราส่วนเท่าไหร่ล่ะครับเชฟครับ
คือเราจะใช้ไข่ไก่4ฟองเราจะใส่ประมาณ 15-20 กรัม
อ๋อ
ตอนนี้เราจะตอกไข่ก่อนครับ4 ฟองครับ
ครับเราใช้ไข่ไก่4ฟองนะครับ
จากนั้นเราก็ตีครับ
4 ฟอง ครับผม
ตีแล้วก็ใส่นมสดลงไปด้วย
อ๋อครับ นมสดนี่เราก็ได้ผสมน้ำเอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับใช้อัตราส่วน1
นี่ครับ
ต่อ 1นะครับส่วนน้ำตาลดำก็มีผงคัสตาร์ดต้องเว้นระยะเอาไว้สักหน่อยหนึ่งด้วยนะครับจะใส่ลงไปเลยก็อาจจะ
ถูกครับ ครับเข้าใจแล้วครับ
เร็วไปนะครับตอนนี้ตัวนี้เดือดแล้วนะครับไม่ใช่แค่น้ำเชื่อมนะครับแต่ยังมีผงคัสตาร์ดผสมอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เทลงไปแล้วนะครับเทลงไปแล้วเนาะ
มันเย็นแล้วนะครับอย่าลืมนะว่าต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะครับถึงจะผสมกันได้ครับ
ครับ ครับครับ ครับได้ครับ
คนให้เข้ากัน
เอาละครับตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนี่ครับ
ครับครับครับ
อ๋อทีนี้ก็เทใส่ภาชนะนะครับอ๋อตอนนี้ก็เรียบร้อยใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะครับ
เราต้องใช้ไฟอ่อนนะครับไม่ควรใช้ไฟแรงถ้าใช้ไฟแรงตรงกลางจะเป็นโพรง
ครับเมนูบำรุงร่างกายของเราวันนี้คัสตาร์ดน้ำตาลดำก็จะใช้เวลานึ่ง 25 นาทีนะครับรอสักครู่นะครับ 25 นาทีเดี๋ยวมาดูว่าน่าทานแค่ไหนสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
มีคนกว่า 98% ที่ไม่เคยกินน้ำตาลทรายแดงแท้ๆ น้ำตาลทรายแดงที่พูดถึงนี้ก็คือน้ำตาลทรายที่คนเก่าคนแก่ของจีนเรียกว่าน้ำตาลดำ การเติบโตของอุตสาหกรรมที่มีขึ้นตลอดช่วง 30 ปีมานี้ทำให้โฉมหน้าที่แท้จริงของน้ำตาลทรายแดงเลือนหายไป น้ำตาลทรายแดงที่พบเห็นในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะได้มาจากส่วนผสมทางสารเคมี ซึ่งมีทั้งสารกันบูดกำมะถัน ฟอสเฟต และแต่งสี ส่วนน้ำตาลดำที่เรากล่าวถึงเป็นน้ำตาลที่ได้จากการใช้แรงงานคน และไม่มีสารเคมีเจือปน ผู้สูงอายุหลายคนที่ได้ทานแล้วจะนึกถึงรสชาติที่เคยทานในวัยเยาว์ และต่อไปนี้เราจะขอเปิดเผยความลับของน้ำตาลดำ
เอาละครับเสร็จแล้วยกลงแล้วตอนนี้ครบ 25 นาทีแล้วนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
โอ้ร้อนมากเลยนะครับทำเองที่บ้านก็ได้นะครับใช้ถ้วยเล็กๆหรือว่าแม่พิมพ์น่ารักน่ารักมันก็จะออกมาง่ายๆทำได้ง่ายมากนะครับแล้วก็น่าทานมากด้วยนะครับสุดท้ายก็จะเพิ่มความหวานด้วยสิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือน้ำผึ้งนั่นเองนะครับใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับงั้นขอใส่ลงไปนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับน้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งนะครับ ใช่ครับ มาครับ
ก็จะเทลงไปตรงกลางเลยนะครับราดลงไปนิดหน่อยแล้วก็จะให้
ขอบคุณครับนิดหน่อยก็พอครับ
เชฟของเราดูว่าแบบนี้เยี่ยมเลยนะครับใส่ลงไปนะครับตรงกลางนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็เชฟครับนี่แหละครับใส่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับ
นิดหน่อยนะครับแล้วโรยด้วยเก๋ากี้นะครับให้ทั้งคุณค่าทางอาหารแล้วก็สีสันที่น่าทานอีกด้วย
นิดหน่อยนะครับ ครับ อ๋อ ตกแต่งด้วยสีแดงนะครับ โอ้น่าทานแบบนี้คงจะไม่รอแล้วละครับงั้นรีบทานกันเลยดีกว่านะครับเชฟครับเอาละผมขอจัดการเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับครับ
ไข่ไก่ก็มีคุณค่าทางอาหารอยู่แล้ว หากเราเสริมด้วยน้ำตาลทรายแดงก็จะช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อย เพราะว่าไข่ไก่จะไม่มีรสแล้วก็มีกลิ่นคาว เมื่อเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปก็จะได้รสชาติที่อร่อยช่วยดับกลิ่นคาวของไข่ไก่ได้ ขณะเดียวกันในไข่ไก่ก็มีปริมาณน้ำตาลน้อยมาก เมื่อเติมน้ำตาลลงไปก็จะได้คุณค่าทางอาหารที่ครบถ้วน คือมีทั้งโปรตีนน้ำตาลและก็ไขมันเป็นสารอาหารที่สำคัญ3หมู่ที่เราขาดไม่ได้ และก็ในการทำอาหารทานที่บ้านหากว่าคุณต้องการให้อาหารออกมามีสีแดงเล็กน้อย อย่างเช่นอยากให้เนื้อปลาหรือว่าเนื้อไก่และดูมีสีแดง คุณสามารถใช้น้ำตาลทรายแดงแทนน้ำตาลทรายขาวทั่วไปได้ เพราะว่าจะไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนไป แต่ก็ยังได้สารอาหารที่มากกว่าน้ำตาลทรายขาวรวมแร่ธาตุอื่นๆอีก เช่นเหล็กแล้วก็แคลเซียมในน้ำตาลทรายแดง ก็จะมีมากกว่าในน้ำตาลทรายขาว 3-4 เท่า โดยเฉพาะน้ำตาลทรายแดงที่ผลิตโดยวิธีดั้งเดิมก็ยิ่งรักษาคุณค่าทางอาหารไว้ได้มากกว่า เราสามารถทานได้ทุกวัน แต่ว่าขอให้ทานไม่เกินวันละ 25 กรัม ถ้าหากวัดปริมาณด้วยช้อนตักซุปขนาดประมาณนี้ก็จะเท่ากับว่า 1 ช้อน ตักได้ประมาณ 10 กรัม ดังนั้นจะไม่ควรทานเกิน 2 ช้อนครึ่งนะคะ น้ำตาลทรายแดงนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีรสชาติอร่อย นำไปทำเป็นเครื่องดื่มหรือว่าขนมหรือว่าไอศครีมได้ แต่ว่าบางคนก็ไม่สามารถที่จะทานได้ค่ะ ซึ่งก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะผู้ป่วยโรคเบาหวานทานน้ำตาลทรายแดงเข้าไปน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้นทันที ดังนั้นจึงขอแนะนำให้เฉพาะบุคคลทั่วไปที่มีสุขภาพดีทานจะดีกว่า และการทานน้ำตาลทรายแดงก็ไม่ควรจะทานเกินวันละ 25 กรัมเท่านั้นนะคะ ส่วนผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานนั้นก็ไม่ควรจะทานเลย